อาหารขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีน
น้ำยา
น้ำยาไก่กะทิอย่างนี้มีหมดเฮ้ไม่ใช่ขนมจากประเทศจีน
ซื้อมาจากไหนครับ
ซื้อมาจากประเทศไทย
One, two, three, let's go!
สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับผมนะครับเพชรกัญญา เพชรกัญญาครับผมวันนี้จะมารีวิว นี่เลย อาหารจีน กับช่องทัวร์ลง ช่องหรือรายการวะ รายการ เป็นรายการอยู่กับรายการทัวร์ลงนะฮะ เพจอะไรทัวร์ลง เพจทัวร์ลงรายการทัวร์ลงติดตามได้เลย ข้างล่าง วันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับ อาหารขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีน
น้ำยา
น้ำยาไก่กะทิอย่างนี้มีหมดเฮ้ไม่ใช่ขนมจากประเทศจีน
ซื้อมาจากไหนครับ
ซื้อมาจากประเทศไทย
ร้านอยู่ไหนร้านไหนบอกเขาให้เครดิตร้านเขาหน่อยเพราะเขาจ้างเรา
ร้านก็อยู่เนี้ยครับ เนี่ยตรงเนี้ยครับ ซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะซุปเปอร์มาร์เก็ตจีน
ชื่อร้านเขาดิ
คือไหนชื่อร้าน
Lim Hiang ฮะ
ไหน นี่
อ้าวอ้าว
ร้านนี้จะขายพวก อาหารสดอาหาร อาหารแห้ง ไม่มีอาหารสดอาหารแห้งแล้วก็ขนมน้ำแปลกๆจากประเทศเมืองจีนเลย แต่ว่ามีขายประเทศไทย แถวถนนเยาวราชเลยฮะก่อนถึงแยกอะไรนะ แยกเฉลิมบุรีเนี่ยฮะ ว่างๆลองมาหา แดกกันดูได้ครับผมน้องๆนี่โอ้โหนี่อันนี้ ไม่ใช่
อาบัง
นี่ดูหน้า <laughs> ดูหน้า นี่
ใครเนี่ย
อันนี้คือคุณ เชียงโจโฮเชียงโจโฮ เชียงโจโฮนี่เป็นผู้ทำผงหม่าล่าขายนี่ผงหม่าล่าเนี่ย ไม่ได้ยาหอมหรือยาผงอะไรเนี่ยนี่คือผงหม่าล่าเนี่ย ตังเมจีนเดี๋ยวดูรีวิวรสชาตินะว่าจะเป็นยังไง นี่ตังเมจีน อันนี้ชาไข่มุกโอ้โหเป็นลูกอมชาไข่มุก เคี้ยวนี่ติดฟันถึงซอกเหงือกกันเลยทีเดียวเนี่ย ไปนี่ เป็นเฉาก๊วยฮะเป็น มีหลอดดูดด้วย นี่เฉาก๊วยแต่ไม่ใช่ชากังลาวนะ
มันไม่ใช่หลอด
ชากังจีนนี่อันนี้ชากังจีนเสือกไม่ใช่หลอดอีก <laughs> เป็นจ้อนนี่ <laughs> เดี๋ยวจะช้อนหน้ามึงไอ้สัตว์ แต่แม่งมีช้อนให้ตักไอ้เหี้ยแต่กล่องเป็นนี้ครับผมน้องๆเอ๊ะกล่องเป็นนี้
ข้างบน
จะตักยังไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ต่อไปนี่ นี่น้ำฟัก
Yes.
คอยขี้
น้ำฟัก
Yes.
น้ำฟัก นี่น้ำฟักไอ้สัตว์นี่ต่อไปฮะ นี่เลย ช้างน้อยยำช้างน้อยจากประเทศจีนโอ้ดูกินง่าย
คนละยำกิน
กินง่ายคนละยำกินแต่ผมไม่กินไอ้สัตว์ ไอ้นี่ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยนี่หมาล่า
ทีเด็ดอยู่สะพานควายนะเว้ย
อะไรวะ เฮ้ยทีเด็ด99ก็มาจะบ้าหรือเปล่า นี่เริ่มจากนี่เลยหมาล่า เผ็ดน้อยนี่เผ็ดน้อย เผ็ดกลางนี่เผ็ดกลาง นี่เผ็ดมากเราจะมาดูว่าแม่งจะเผ็ดจริงหรือเปล่าจะทำให้ผมนี่เหงื่อแตกได้จริงหรือเปล่าไอ้สัตว์เดี๋ยวมาคอยดูไอ้น้อง นี่ความลับนี่ก็พิเศษงาน หอย อะไรวะ
หอยอะไรอ่ะ
หอยเป่าฮื้อ
เฮ้ย
ไม่มั่นใจ
หอยเป่าฮื้อ หอยเป่าฮื้อหอยหรือเปล่าฮื้อ หอยเป่าฮื้อไอ้สัตว์ เล่นที่อะไรเนี่ย เรามาชิมรสชาติกันเลยดีกว่ามาเริ่มนี่เลยหม่าล่านะฮะหม่าล่ารสเผ็ดน้อยก่อนเอาแบบเผ็ดน้อยก่อนเดี๋ยวดูมาฉีกให้ดูกันเห็นไปเลย แน่นจะด้วยแพ็กเกจเขาดีนี่
ดมดม
โอ้โห มันแยงเข้าไปในรูจมูก
อื
ถ้าไม่พลาดน่าจะเป็นผงหม่าล่า
มได้กลิ่นแล้วได้กลิ่นแล้ว
จัด มันคืออะไรวะ ไก่เหรอ
ไก่ไก่
รู้ได้ไงไก่
เฮ้ย
นี่โอ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะจระเข้ อะไรวะ เฮ้ย ไอ้เดี๋ยว
หรือว่า
ไอ้เหี้ยใช่ไหมนะครับเนี่ยน้องๆกระรอกครับผมน่าจะเป็นกระรอก
ตัวอะไรครับ เฮ้ยใช่เหรอ
หมาเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โหกระรอกหลังอาน หรือว่ามันจะเป็นกระรอกหลังอานครับน้องๆ
ถ้าทำไมทำท่าเหมือนจะไม่กินแล้ว <laughs> จะไม่กินแล้วเหรอ
เฮ้ย
เดียวเดียว
ไอ้เหี้ยกระรอกหลังอานหรือเปล่าครับเนี่ย
เร็ว
อันนี้เผ็ดน้อยอะนะเราจะไปดูว่าใช่เนื้ออะไรเราพิสูจน์เนื้ออ่านไม่ออกด้วยดิภาษาต้นตีนเลย
กลิ่นแรง กลิ่นเดียวกันเลยกูเคยได้กลิ่นที่ภาคอีสาน
ภาษาจีน อะไรครับ
สกลนครแถวๆสกลนคร
แถวสกลนครโอ้โห อ่ะ ไอ้สัตว์ แม่งหนึบหนึบเดี๋ยวจื๋ยด้วย มันเหมือน
ลูกชิ้น
เหมือนลูกชิ้นอ่ะ
เอาไม่ใช่เนื้อเหรอ
ไม่ใช่เหมือน ไอ้สัตว์ไม่ใช่เนื้อเหมือนลูกชิ้น
ดู texture
texture เขา แต่ texture เขาเหมือนเนื้อแต่กัดไปแม่งดึงๆเหมือนลูกชิ้นครับ เฮ้ยแต่ว่าผงเขาอร่อยนะเค็มเค็มเผ็ด เผ็ดอยู่แต่ไม่มาก
นี่ขนาดเผ็ดน้อยนะ
เอาไปอุ่นร้อนน่าจะแบบได้ feel เหมือนย่างหมาล่ากินเลย
ก็เนี่ยหมาครับเนื้อหมา
อ๋ออันนี้หมาไปล่ามา
ใช่
แล้วมาใส่ในนี้
ใช่ใช่เหรอ
เป็นไปได้นะดูดิรูปแม่งใช่บอกเนี่ย
ขอดูรูปอีกทีครับแบบ ถ้าใครเคยกินช่วยบอกหน่อยนะ
ใครกิน คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ แม่ง เนื้อเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยหรือเนื้อหมาวะเนี่ย อ่ะเอ้ย เนื้อหมาเผ็ดกลาง ฮะ ลองดู นี่อีกอันหนึ่งนะดู ต้มกินก่อน กลิ่นแม่งออกเปรี้ยวๆอ่ะ อันเนี้ยมันจะออกเปรี้ยวๆอ่ะนิดนึง หรือผมคิดเองวะแต่ไม่ใช่อ่ะ เปรี้ยวอ่ะกลิ่นเปรี้ยวอ่ะ ลองดู นี่แต่มันจะเข้มกว่านะสีมันจะเข้มกว่าจะเข้มกว่านะอันนั้นสีมันจะจาง
เหมือนลิ้นหมาเลยว่ะเฮีย
อันนี้เหมือน
นี่ลิ้นหมาเปล่า
เนื้อนะ
ไม่เหมือนลิ้นหมา
เหมือนเนื้อเลยครับผมเนี่ยลิ้นหมาเคยกินเหรอครับเนี่ย
เอ้าเคยเห็นลิ้นหมาเปล่า
หรือตับ เรามาลอง ลองดู texture เหมือนเดิมรสชาติมัน เผ็ดไหม นิดนึงแล้วกัน เผ็ดกว่าเดิมนิดนึง แต่มันออกกับเค็มกว่านะเค็มแล้วก็เปรี้ยวกว่านิดนึงมีความเปรี้ยวๆไม่รู้ว่าแม่งหมดอายุอย่างวันเนี้ย <laughs> เปรี้ยวขนาดนี้ ลองอ่ะ กินไปกินมาเพลินดีเหมือนกันเนี่ย มีกับแก้มได้เลยครับไม่แพง10 บาทเท่านั้น10 บาทนี้ได้กับแก้มแบบโอ้ย ผงหม่าล่าแม่งแสบลิ้นเนี่ย แล้วตีขึ้นจมูกอ่ะแบบ โคตรเจริญอาหาร ไปลองกันได้10 บาทเอง ต่อเลยดีกว่า นี่ ระดับเผ็ดมาก ดู มันเผ็ดเยอะเผ็ดเยอะ ดูนี่ สีเข้มขึ้นไปอีกโอ้โห เห็นไหมเนี่ย
ลิ้นหมาชัด
ขี้ ก้อนขี้ชัดๆ เริ่มจากการนี่เลยอม
โอ้โหโอ้โห โอ้จบแล้ว แล้ว
ก็ไม่เป็นเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เห็นเผ็ดเลย ไม่ต่างอะไรจาก เผ็ดกลางเลยครับ ไม่ต่างอะไรเลย ทำไมเหงื่อออกวะ
มึงร้อนแหละ
อ๋อมันไหลร้อน อร่อยเหมือนเดิม น้ำเหมือนเดิม น้ำเก๊กฮวยเนี่ยน้ำเก๊กฮวย แต่แม่งไม่เผ็ดเลยครับน้องๆลองไปกินดูได้แม่งไม่เผ็ดเลยใครสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดก็อาจจะ เลือกเป็นเผ็ดน้อยก็ได้ แต่คนที่แบบกินเผ็ดมากๆเลยไม่รู้สึกแน่นอน อันนี้ไม่รู้สึกแน่นอน แต่อร่อยไปกินเป็นกับแกล้มได้ราคาถูก10 บาทเท่านั้นนี้ เฉาก๊วย
ชากังลาว
ชากังไทยทุยชากังจีน ไม่รู้แดกไงเนี่ยให้ช้อนมาตัดแต่นี่ให้หลอดมาไอ้ส้นตีน
มันไม่ใช่น้ำ
ดูดิ
มันเป็นเนื้อเฉาก๊วย
แม่งให้ดูแม่งให้ช้อนมาแล้วดูแพ็กเกจจิ้งแม่งนมกล่องอะชัด
ตัดดิเขาก็ให้ตัดนี่ไงเขาให้ตั
โอ้โห
ดแนวนี้ไง
อ๋อกัดหน่อยเหรอไหนตัดให้ดูหน่อย กูนี่กูกินไประบาดพยักแดกไปเนี่ย
โอ้โหนี่คือ
ดูครับดำปีเลยครับ
เฉาก๊วยบ้านมึงขาวเหรอ
ไอ้เหี้ยเฉาก๊วย
ดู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 
โอ้ ยอุ้ยอุ้ย
ดูเด้งดื๋อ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 ดูช้อนเขาดูรีวิวช้อนเขาก่อน
อร่อยไหมรสชาติเป็นไง
จืดดีเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ดูดูดู หมักมาให้
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันใสอ่ะ
ดูดูดู ดูดู เฮ้ยมันเหมือนเยลลี่นะเหมือนเยลลี่นะ
เฮ้ยมันใสอ่ะมันใสอ่ะเออมันไม่ดำอ่ะ
มันไม่เหมื อนแบบ
เฉาก๊วยปลอมมะเนี่ย
เฉาก๊วยไทยแบบเหนียวเหนียวอ่ะเหนียวเหนียวดึงดึงอ่ะอันนี้มันจะแบบออกเหมือนเยลลี่เลย แต่สีแบบเดียวเฉาก๊วยนะดูมากินกัน เฮ้ยอร่อยอร่อย เหมือนเฉาก๊วยแต่ว่ามันไม่หนึบไม่หนึบอย่างที่ว่าไม่หนึบ มันไม่หนึบเหมือน
มันเฉาก๊วยนะเว้ย
<laughs> ไม่หนึบเหมือนเฉาก๊วยไทยไง
สู้ชากังลาวได้ปะ
ไม่ได้นะแค่มันไม่เย็น
กระป๋องน้ำอ่ะ รสชาติเดียวกัน
ดูเนี่ยกินกับน้ำแข็ง
น้ำยูนิฟอ่ะ
กินกับน้ำแข็ง อ่ะ มาดู
บดให้มันเลย
เหมือนมึงหิว
อยู่ไม่อยู่แล้วอยู่ไม่อยู่แล้วตรงนี้
มันอร่อยจริง
อร่อยอร่อย ใช้ได้เลย กินเล่นๆก็โอเคกินกับน้ำแข็งโคตรอร่อยครับ อร่อยจริงอยากให้ลอง
นี่
นี่ มาม่าช้างน้อยของประเทศ จีน นี่
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อ เซียวเกหมี เซียวเกหมีนะนี่เซียวเกหมี นี่ดูภาษาจีนล้วนๆไม่มีภาษาอังกฤษไม่มีภาษาเหี้ยอะไรเลยนะ ภาษาจีนล้วนๆไม่รู้รสชาติเหี้ยอะไรด้วยเนี่ยโอ้โห ผมลองดูแบบกินแบบยำๆช้างน้อยไทยเลยนะ นี่ดู นี่ขั้นแรกบดก่อนบดให้ละเอียดบดให้ละเอียด บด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  นี่บดให้ละเอียด เอ้ยนั่นเหลือเกิน อุ้ย ไม่มีผงครับน้องๆดู ไอสัตว์แม่งมาม่าเปล่าๆเลยครับ นี่
ร้อนด้วย
นี่นี่นี่
ก็มาม่าป่ะ
ผงมาม่าเปล่าๆเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เพชรตำรวจมาไอ้สัส
แต่มันมีรสชาติตากล้องลองไหมครับ โอ้โหดู รสชาติหวานจริง มันออกแบบหวานหวานมีเครื่องเทศนิดๆนิดๆนะอร่อยอร่อยแบบลองดูไปลองดู10 บาทเท่านั้น น้ำฟักมีหลอดด้วย ลองชิมมันรสชาติเป็นไง
ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดเบาๆก็เลย
เดี๋ยวนะ หวานหวานออกเหมือนคล้ายๆเก๊กฮวยผสมน้ำอ้อย หวาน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 หน่อย
เด็กดูอยู่เด็กดูอยู่
อร่อยอยู่อร่อยอยู่ถ้าเย็นนี้น่าจะกลมกล่อม น้ำแข็งมาพอดี โอ้โหน้ำใสเป็นเยี่ยวแมวเลยเวน ว้า พอ เดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวอิ่ม ดูเดี๋ยวรีวิวให้ดูแบบเย็นๆ ดีเลยดีเลยแบบสดชื่นแบบไม่หวานเกินไป อร่อยเลยอร่อยเลยแบบคือแบบ ไม่มี รสเบสไปทางไหน กลางๆเลย โอ้ก็สวยกันนะเนี่ย เข้าเรื่องก่อน อร่อย
กี่บาทกี่บาท
20 บาทเท่านั้น ได้อันนี้กินแบบกินเล่นๆได้เลย20 บาท ถือว่านำเข้ามาจากเมืองจีนถามว่าแพงไหม แพง เมื่อเทียบนมกล่องแต่ว่ามันโอเคโอเคลองดูเมื่อมิติแปลกๆลองดูได้ที่ตังเมจีนโอ้โหดูรูป ตังเมจีนค่า10 บาทเหมือนกันนะอันเนี้ย รู้สึกจะได้2 ชิ้นมั้งนิ่มๆนิ่มๆลองดู นี่ขั้นแรกเลยเหมือนเดิมดมกลิ่นก่อน เฮ้ยกลิ่นนมเหมือนนมกลิ่นนมหอมนมหอมนมหวานๆหน่อย ดู เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิ มีแบบพวกผลไม้แห้งนะ ผลไม้แห้งนะ ลองชิมดูลองชิมดู นิ่มๆมันจะนิ่มๆดื้อๆหน่อย เหมือนขนมปังอ่ะยืดๆหน่อยเออ ชีสหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห อุ้ย very good โอ้โห
แนะนำนะแนะนำ
อุ้ยอร่อยอร่อยเนี่ยแนะนำเลย10 บาทอร่อยโคตร หวานไม่มากกำลังดีมันๆมันจะออกมันๆอร่อยอร่อยเนี่ยอร่อย ต้องลองเนี่ย10 บาท โคตร work ต่อไปมาดูนี่ชาไข่มุก ชากังจีน นี่ โคตรน่าแดกครับผมครับเป็นลูกอมครับ
ต้องเล่นแบบติ๋ว
ไอสัตว์ไฟหรือเปล่าเนี่ย
กัดแล้วโชว์ข้างในครึ่งนึงดิ
นี่ กินให้ดูแต่หอมนะ กลิ่นแม่งแบบชานมเลย ใช่ไหม
เฮ้ย
ไข่มุกไข่มุก ไข่มุกนิ่มมาก ราคา10 บาทเท่ากัน นึงเหรอ นี่โอ้โหมีโคตรเยอะครับผมกี่เม็ดวะเนี่ย1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ด4 เม็ด5 เม็ด เม็ดมี6 เม็ดนะมี6 เม็ด
10 บาท
10 บาทแต่อร่อยบอกเลยอร่อยต้องลองราคาไม่แพงเลย นี่หอยเป๋าฮื้อดูรูปดูรูป น้ำหอยเยิ้มๆนี่ดู นี่ดูเห็นไหมหอยเป๋าฮื้อ ราคา10 บาท10 บาทเท่านั้นอีกแม่งเลยไอ้ ดูดูดู
เฮ้ย
โอ้โหกลิ่นแม่งหมาล่าอีกแล้วครับผม แต่เนี้ยรู้สึกกลิ่นแบบกลิ่นหอยอ่ะ แล้วแบบ
<laughs>
เค็มๆหน่อยอ่ะแบบ แล้วมันแบบ โอ้โห กลิ่นแม่งเอาเรื่องอะครับโอ้โห ไอ้เหี้ยดูใครมานึกว่าขนมปังแผ่น กลิ่นมันหอยนะดูรสชาติดูรสชาติดูนะ
เฮ้ย
มันหอยอะไรวะเนี่ย
หอยเป๋า
เป่าฮื้อ หอยหรือเปล่าฮื้อเป็นเงี้ยวะ
ไม่ต้องแบ่งกับใครนะ
ไหนไหนมันมีสองชิ้นไง
คำเดียว
เออมีสองชิ้นอ่ะ
ไม่คำเดียว
เหมือนไอ้ที่ไอ้เหมือนไอ้เหี้ยเลยเนี่ยไม่ต่างกันเลยเนี่ย texture เดียวกันเลย
แสดงว่ามันเป็น
แต่อันนี้ไม่แน่นเท่าอันนู้น
ดึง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 น่าจะใช่นะน่าจะใช่อ่ะลองดู
อืม
มันเด้งกว่าอันนี้มันเด้งกว่า
อืม
เหมือนกันเลย
อืม
หอยปลอม
อืมแต่มี
หอยปลอม
texture หอย
หอยปลอมเหมือนแป้งมากกว่าแป้งแล้วมันทำให้ดึงๆอ่ะแล้วก็ใส่ผงหม่าล่า
อืมแต่เผ็ด
เผ็ด อันนี้เผ็ดกว่า
อืมเผ็ดที่หายเลย
อันนี้ร้อนกว่าอันนี้เผ็ดกว่าหม่าล่าอีก ใครชอบเผ็ดอันนี้ได้เลยเผ็ดกว่าแต่ก็กินได้ แต่กินเยอะๆก็น่าจะเสร็จ สรุปนะของที่น่าซื้อมาแดกที่สุดนะฮะนี่เลยครับผม น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับผม
เจียว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้ เล่นไปเรื่อยถูกด้วยนี่หมาล่าครับ หมาล่าต้องลองเนี่ย
รสไหนรสไหน
หมาล่าถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ตามชื่อเลยเนี่ยสีเขียวแนะนำมากินกับเครื่องดื่มอะไรเงี้ยโอ้โหแจ๋วเลยราคา10 บาทถูกแนะนำอันเนี้ยแนะนำมันอันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งแนะนำอันนี้ ลองมา นี่เลยอยากให้ลอง ตังเม ตังเมจีนโคตรอร่อยครับอันที่สองนะอันที่สองอันที่สามนะอันที่สามผมเลือกเป็น นี่เลย
นี่
ชาไข่มุกลูกอมชาไข่มุกนี่
อันนี้ให้ดูก่อนนะ
อร่อย กินเพลินๆ10 บาทแต่ได้6 เม็ดนะเนี่ยพอๆกันไม่เลยพอๆกันถ้าใครชอบแบบกินแล้วสดชื่นเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วกินนะโอ้โหสดชื่นจริงไม่หวานมากกินแบบ
เออเหมือนน้ำนี่นะ
สดชื่นได้มันไม่หวานมาก มันจะไม่เลี่ยนกินแล้วไม่เลี่ยน
น้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำฟักไอ้ฟัก นี่น้ำฟัก ต่อไปนี่พอๆกันเฉาก๊วยกินแต่กินเปล่าๆมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่กินกับน้ำแข็งสดชื่นเลยสรุปแล้ววันนี้ครับจบแค่นี้นะครับ รีวิวการแดกของจีนขอบคุณสถานที่นะฮะเฮียแปะนะฮะ
ไอ
นี่หันไปดูเฮียแปะหน่อย นี่ ขายนี่เลยต้มปลาครับมีปลามีกุ้งมีหอยปลาหมึกด้วยโอ้โหอร่อยสุดยอดชามละ100แต่อร่อยอร่อยแบบอยู่เจ้าเก่ามานานแล้วดูเก่าไม่เก่าดูฝากติดตามช่องทัวร์ลงนะรายการทัวร์ลงนะฮะ6เพชรกันยาอยากจะให้ไปทำอะไร บอกได้อยากให้ไปหาแดกอะไรอยากให้ทัวร์ลงที่ไหนบอกได้
เพจ
เพจอย่าลืมด้วยเพจ Facebook ทัวร์ลงรีบไปกดไลค์กันด้วยนะ ขอบคุณมากเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย